สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเกมการศึกษาหน่วยกลางวันกลางคืน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ ภาพเกมการศึกษา กรรไกร และสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำภาพเกมการศึกษาของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็นำสีของเรานะคะมาระบายแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถเลือกเป็นสีไม้หรือว่าสีเทียนก็ได้นะคะ คุณครูก็จะระบายแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายเลยนะคะ ระบายตามรูปภาพที่เรามีอยู่เลย ระบายระบายระบาย ระบายให้เข้มๆระบายให้เต็มๆค่ะเด็กๆก็ระบายสีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว้าว คุณครูจะขอสปีดคลิปแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะแล้วเราก็ระบายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำกรรไกรของเรานะคะ มาตัดเป็นแบบนี้เลย ค่อยๆตัดนะคะเด็กๆเพราะว่ากรรไกรมันอาจจะบาดมือเด็กๆได้นะคะ แล้วเราก็มาตัดตามรูปสี่เหลี่ยมของเราให้ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ว้าว ค่ะเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะเด็กๆค่ะให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพที่มันซ้อนกันอยู่นะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง อย่างภาพแรกนะคะก็จะมีเป็นภาพกองไฟนะคะ เป็นภาพแรกเลยต่อไป จะเป็น ภาพไม้ขีดนะคะเด็กๆที่มันซ้อนอยู่ในภาพแรกนะต่อไปก็จะเป็นเทียนไขค่ะ ค่ะเรามาดูภาพที่2กันเลยดีกว่า มันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะที่ซ้อนกันอยู่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็ ดวงดาวนะคะ ดวงอาทิตย์นะคะเด็กๆต่อไป จะเป็นภาพ ดวงจันทร์ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอะไรนะ เป็นดวงดาวใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะมันคือดวงดาวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันดีกว่าให้เด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะคะว่ามีภาพอะไรอยู่ในนี้บ้างที่มันซ้อนทับกันอยู่ จะมีอะไรบ้างนะ มาดูกันดีกว่า ก็จะมีต้นไม้นะคะ ต่อไปจะเป็นอะไรนะ ต่อไปก็เป็นนก เป็นนกนะคะเด็กๆ แล้วต่อไปจะเป็นภาพอะไรนะ เป็นนกแล้วก็จะเป็น น้ำตกนั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันดีกว่าว่ามันจะมีภาพอะไรซ้อนทับกันอยู่บ้าง ชึ้ง ว้าว เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง นำวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ก็จะมีไฟฉายนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็น โคมไฟ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น พัดลมนั่นเองค่ะเด็กๆ นี่เลย ค่ะ เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ว้าว เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ ใครที่เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ